นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อาเสวนาจะพาลานัง ปันติตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมัง คารมุตตมัน ติ ขอเจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อชี้ธรรมสว่างใจ ชี้ความเป็นไปแห่งชีวิต ที่ลิขิตชีวิตพวกเราไว้ ให้ท่องเที่ยวไปเกิดในภพต่างๆได้มากมาย จนกระทั่งได้มีชีวิตมานั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้จะเอื้อประโยชน์ให้ ตามสมควรสืบต่อไป พระธรรมเทศนาที่จะแสดงในวันนี้ ได้แก่เรื่องที่เป็นมงคลแก่ชีวิตข้อที่สอง คือการเลือกคบหาสมาคมกับบัณฑิต หรือคนดีมีความรู้ ก่อนที่จะได้แสดงธรรมไปในรายละเอียด อาตมาขอให้ท่านทั้งหลายลองนึกถามตัวเองในใจดูซิว่า ทำไม เราจึงอยาก จะบริโภคแต่ของดีๆ อาหารดีๆ สดๆ ใหม่ๆ ไม่อยากบริโภคของเน่าของเสีย ทำไม เราจึงอยากจะมีบ้านสวยๆ มีรถราคาแพงๆ อยากจะส่งลูกหลานเข้าศึกษาในโรงเรียนดีๆ ดังๆ มีชื่อเสียง การที่ถามว่าทำไมทำไมนี้ ก็เพื่อที่จะให้ท่านสาธุชนได้คิดในใจไปด้วย เพื่อที่จะหาคำตอบจากมงคลชีวิตข้อที่สอง ที่จะได้แสดงต่อไปนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย คนทุกคน ไม่มีใครต้องการความล้มเหลวในชีวิต ไม่มีใครต้องการความวิบัติ แต่ในสภาพความเป็นจริงแล้ว เราเองก็ตกอยู่ในสภาพดังกล่าวเช่นนี้เช่นกัน หรือได้พบเห็นคนอื่นกำลังประสบกับความล้มเหลว ที่ว่านี้กันอยู่มากมาย ความล้มเหลวหรือล้มละลายหรือความไม่ดีอื่นๆเรียกว่าความเป็นอัปมงคลของชีวิต ที่มีผลมาจากการกระทำของตัวเราเอง ที่รู้เท่าไม่ถึงการ ได้กระทำไปตามความเข้าใจผิดของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากการกระทำในอดีตหรือในปัจจุบันก็ตาม การหลีกเลี่ยงความอัปมงคลเช่นนี้ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้แก้ไขด้วยการคบหากับบัณฑิตผู้รู้ หรือคนดีมีศีลธรรม พยายามนำคำแนะนำของท่านนั้นมาปฏิบัติตาม ได้คบหาสมาคมกับคนดี เป็นเหมือนเราได้บริโภคอาหารที่ดีเข้าสู่ร่างกาย หรือเราได้อยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่สวยงาม ทำให้มีความภาคภูมิใจ หรือปลอดภัยแม้จะมีภัยภายนอกเกิดขึ้น หรือเหมือนเราได้ใช้รถราคาแพง ที่มีระบบความปลอดภัยสูง อันจะทำให้ชีวิตปลอดภัยมากขึ้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าการคบหาสมาคมกับคนดีหรือบัณฑิตนั้น เป็นเหมือนการป้อนอาหารประเภทหนึ่งให้กับชีวิตของเรา นั่นคืออาหารสมอง และอาหารทางความคิดหรือพฤติกรรมต่างๆที่เราจะแสดงออกมา โดยได้แบบอย่างมาจากอาหารสมองที่เราจะบริโภคไปทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้เองเราจึงต้องการให้ลูกหลาน ได้สอบติดเข้าเรียนในโรงเรียนดังๆดีๆ หรือมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ก็เพราะต้องการให้ลูกหลานได้บริโภคอาหารสมอง และอาหารทางความคิดที่ดีๆ เมื่อฟังมาถึงช่วงนี้แล้ว ท่านสาธุชนคงได้คำตอบแล้วว่า คำถามที่อาตมาถามไว้ตั้งแต่แรกนั้น ว่าทำไมทำไม คำตอบ ก็ได้แก่สิ่งที่แสดงมานี้เอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม ต้องอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะ ต้องมีการติดต่อกันสมาคมกันอยู่ทุกวัน การที่เราต้องพบปะพูดคุยเสวนากับบุคคลอื่นอยู่ทุกวัน ทำให้พฤติกรรมของเราเลียนแบบเขา หรือเขาเลียนแบบเราอยู่ทุกวัน จึงทำให้สังคมนั้นๆมีพฤติกรรมคล้ายๆกัน อย่างเช่น บางหมู่บ้านมีความสงบก็จะสงบคล้ายๆกันทั้งหมู่บ้าน บางหมู่บ้านมีความรุนแรงก็จะมีความรุนแรงกันทั้งหมู่บ้าน หรือบางที่สงบทั้งประเทศ หรือรุนแรงทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ ซึ่งข่าวต่างๆทางโทรทัศน์โซเชียลมีเดีย และในหน้าหนังสือพิมพ์ ก็มีให้เห็นอยู่ทุกวัน นี่เป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ว่า การที่บุคคลคบหาสมาคมกับบุคคลเช่นใด ย่อมเป็นคนเช่นนั้น คบคนพาลก็เป็นเหมือนคนพาล คบบัณฑิตก็เป็นเหมือนบัณฑิต คบคนดีก็เป็นคนดีตามเขาไปด้วย ดังพุทธภาษิตที่ว่ายังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นใดก็เป็นคนเช่นนั้น เปรียบเสมือนใบไม้ เมื่อเราไปห่อของเหม็น ใบไม้ก็เหม็นตาม ถ้านำไปห่อของหอม ใบไม้ก็หอมตามกัน ตามเช่นกัน ดังนั้นการคบหาสมาคมกับคนนี้ จึงมีความสำคัญอันแรกๆ พระพุทธเจ้าจึงทรงนำมาแสดงไว้ว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตตั้งแต่สองข้อแรกเลยทีเดียว ส่วนข้ออื่นๆยังเป็นรองลงมา ท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่เราจำเป็นต้องคบกับบุคคลจำนวนมากนั้น เราจำเป็นต้องรู้จักคุณลักษณะของบุคคลที่เราจะคบหาสมาคมนั้นเสียก่อน เพื่อเราจะได้หาวิธีป้องกันตัวไว้ หรือเมื่อบริโภคแนวความคิดหรือพฤติกรรมของเขามาแล้ว จะได้รู้วิธีในการชำระล้างออก เหมือนล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย เมื่อมันเปื้อนเราแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงแนะนำวิธีดูบุคคลใดว่าดี สมควรคบหาอย่างสนิทใจหรือไม่นั้น ท่านให้สังเกตจากพฤติกรรมของคนนั้นที่แสดงออกมาในทางดี จึงสมควรคบอย่างสนิทใจ เพราะนั่นคือมิตรเป็นคนดี มีลักษณะเป็นบัณฑิตคือ 1 ก็คือคนที่ช่วยเหลือเพื่อน 2 คนที่ร่วมเป็นร่วมตาย 3 คนที่แนะนำสิ่งดีให้เพื่อน 4 คนที่มีความรักใคร่เป็นกันเอง ซึ่งพระพุทธองค์ยังทรงได้จำแนกรายละเอียดของบุคคลทั้ง 4 ประเภทนั้น ออกไปอีกให้ง่ายต่อการสังเกตต่อไปอีกว่า คนประเภทที่ 1 คือคนที่ช่วยเหลือเพื่อนนั้น มีลักษณะ 4 อย่างคือ เป็นที่พึ่ง ได้ในยามพลาดพลั้ง ยามที่เพื่อนประมาทก็ช่วยรักษาสมบัติไว้ให้ แม้คราวมีภัยก็ไม่ทอดทิ้ง ช่วยเหลือเกินกว่าที่ออกปากขอ คนประเภทที่สองคือคนที่ร่วมเป็นร่วมตาย มีลักษณะสี่อย่าง กล้าเล่าความลับให้เพื่อนฟัง ปกปิดความลับของเพื่อนมิให้แพร่งพราย ไม่ทอดทิ้งเพื่อนในยามวิบัติ ไม่เสี่ยง ยอมเสี่ยงชีวิต ช่วยเพื่อน คนประเภทที่สามคือคนที่แนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อน มีลักษณะสี่อย่างคือ กล้าห้ามปรามเพื่อนมิให้ทำความชั่ว ช่วยสนับสนุนเพื่อนทำความดี เล่าเรื่องที่ดีๆให้เพื่อนฟัง บอกทางสวรรค์ให้เพื่อนเดิน คนประเภทที่สี่คือคนที่มีความรักใคร่เป็นกันเอง มีลักษณะสี่อย่างคือ เมื่อเพื่อนมีทุกข์ ทุกข์ด้วยกัน เมื่อเพื่อนมีสุข สุขด้วยกัน โต้เถียงคนอื่น โต้เถียงคนที่ตำหนิเพื่อน สนับสนุนคนที่สรรเสริญเพื่อน ถ้าเราสังเกตเห็นบุคคลที่มาคบหาสมาคมกับเราเข้าในพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวนี้ ควรคบให้สนิทใจได้ เพราะนั่น เข้าในลักษณะของคนดี ส่วนถ้าใครที่ เป็นไปนอกพฤติกรรมเหล่านี้ แต่เขามาปอกลอกเรา เขามาชักชวนในทางชิบหาย หรือชักชวน ไปในทางนักเลง ก็ควรจะตีตัวออกให้ห่างไกล ไม่พึงคบหาสมาคมด้วยจะเป็นดีที่สุด แต่ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องติดต่อประสานงาน คบหาด้วย พึงคบหาด้วย การมีสติอยู่เสมอ ไม่พึงลืมตนไปเลียนแบบคลุกคลีกับบุคคลเช่นนั้น เพราะเรากำลังถูกป้อนอาหารพิษเข้าสู่ร่างกาย นับวันจะใกล้ นับว่า จะใกล้ๆความตายเข้าไปทุกขณะ เปรียบเสมือนปลาติดเบ็ด ของชาวประมง นับวันมีแต่จะใกล้ความตายมากขึ้นทุกวัน เทศนาวสานี ในการแสดงธรรมมา ในมงคล ชีวิต มงคลธรรม ในข้อที่สอง คือการคบหากับบัณฑิต เป็นมงคล ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จึงขอยุติ พระธรรมเทศนา ลงไว้เพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศล ที่พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นภรวปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะภาระ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุข และมีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วย ลาภยศสรรเสริญสุขตลอดไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ดังได้แสดงธรรมมาก็พอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้